สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิชิตงูพิชิตสัตว์โดยซีรีนอีกแล้วค่ะ วันนี้ซีรีนป้อนอาหารงูด้วยตัวเองเลยนะคะ ดูหน้าชม
มองมือ
นี่คือหลังจากที่เรายัดนกเข้าไปแล้ว เรายัดน่องไก่คามเข้าไป สังเกต กระดูกตรงนี้นะ กระดูกไก่นะเข้าตรงนี้ เนี่ยทันก่อนที่มันจะหุบ มันจะค่อยๆรีดตัวมันเขารีดอาหาร โหมันตะกะโคตรอะ
อืม
ตะกะมากอะงับแบบ ค่ะค่ะมีฟอร์มีฟอร์
ไม่มีไม่มีไม่ วางหลุดนะครับ
อยากให้เห็นไอ้นี่มันมากเลยอะตัว สิ่งที่มันหลอดลมมันอะ ข้างใน
ต้องขับสุดท้าย ยัดไปเลย เออ
ทั้งหมดเราใช้ทั้งกินน่องแล้วเลย
เก้าครับ
เก้าน่อง นี่กินตรงนี้เป็นนกแล้วนะ
อืม
นี่กินนกเข้าไปแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงกระดูกไก่อะ อย่ารางวัล นี่สนใจมัน ดูดิ ความสุดยอดของ ชัดป่ะหลุยเห็นชัดเลยป่ะ ไม่ได้แย่งมาช่วยมาช่วยให้กินได้ หลุยมัน เดินใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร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 มันไม่ได้ทำอะไร
ปล่อยเลยปล่อย
รัดมือพี่อยู่เนี่ย ลึก ไม่ได้ดันเข้าไป มันกำลังพยายาม แมงวันนี่น่ารำคาญเลย ค่อยๆลูกค่อยๆไม่ได้แย่งไม่ได้แย่ง อืมเยี่ยม
มองหมดนะครับ
เนี่ย อืม จับได้ไหมเนี่ยตัวนี้
จับได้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  ใส่ตรงกลางๆอ่ะ
อืมพี่พยายามเนี่ย อย่าหนีดิโอ้ยสุดๆอืม ไอตัวนี้ไอตัวนี้ที่มันชอบขู่พ่อพ่อเนี่ย ไม่ได้แย่ง ทำดีๆทำดีๆทำดีๆหวัดดีลูก
ปล่อยก่อนก็ได้ เข้าไปแล้ว
มันเอาแมงวันเข้าไปด้วย
น่ายัดต่ออย่างเงี้ย
เอาใหม่
ต้องยัดปาก ยัดยัดต่อ เออ
นี่ถึงขั้นประคองปากงูหลุยช่วยจับตรงหัวน่องหน่อย
หลุดครับหลุดหมดแล้วครับ
ติดแล้วแล้วเอายัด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 เออเยี่ยม
นี่ต่อต่ออย่างเงี้ย
อืม
ต้องต่อจากตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปยัดปาก
ไหนโดนยี่หวา
อยู่ข้างในอะครับ
แม่มาด้วยป่ะ
มาครับพี่กว่า
นี่ไงแม่นั่งอยู่นี่ไงคะ
ไม่ใช่แม่
อ๋อแม่แม่ปิ๋วมาค่ะ
เออ
เมื่อกี้มัน
มาใช่ไหม หรือไม่มา
มามามา
มา
เห
มา
หมด
รอ
เอาอะไรเอาอะไรบ้างคะลุงปอง
เปล่าไม่ได้เอาอะไรยืนถามเล่น
เมื่อกี้คงกำลังแบบ
กินช้าบอกนี้อ้าวไม่ขย้อนเลยเอาออกอิ่มแล้ว
เขมือบ เขมือบ
อิ่มแล้ว
ดันละดันละ
ดันออก
ชั่วโมงนี้หลุยดันละ
แสดงว่าอิ่มแล้ว
ไม่หรอกค่ะ
เหรอ เขาพักค้างไก่เขาดิ
มันเมื่อยมัน
เมื่อยขาไก่
กำลังย่อยอยู่ มันกำลังแบบค่อยๆเอาเข้าไปอ่ะ มันไม่ดุนะมันแค่แบบ
มันกัดเราไม่ได้หรอกมันกินอยู่หรอก
มันแค่ฟ่อๆเราเฉยๆ ช่วยดัน
ต่อเนื่องอ่ะ
เห็นหลอดลมมันป่ะเห็นหลอดลมป่ะ
เนี่ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
แบตจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร เนี่ยแล้วก็ปิดเนี่ยพอมันปิดหลอดลมแล้วมันก็เขมือบต่อ
ลองมือนะครับ
ไม่ สบายมากเลย ไม่เป็นไรลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ
ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต่อเนื่องแล้ว
กิน อืม อันนี้น่องสุดท้ายแล้ว ต้องช่วยมันอย่างนี้เลยใช่ไหมเวลาหลุยทำอ่ะ น้องสุดท้ายแล้วนะครับ พี่น้องครับ
ไออันนี้ดันไปเลย ดันเบาๆ แล้วพอ
มันจะเป็นไรใช่ไหมวะ
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยสงสารมันไม่อยากแบบ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องจับคอมันอ่ะกินมันนะถ้ามันไม่ยอมกลืน รอตามน้ำอย่างเดียว
อืมค่อยๆขย้อนเข้าไป
ขนาดอะ
หนักนิ่ง
เงี้ยได้จอบอ สุดท้ายท้ายสุด
เรียบร้อย ไม่ใช่มือฉันมันจะกินมือฉันด้วยบอกไม่ต้องกินมือฉัน เรียบร้อยค่ะ ก็เขมือบเฮือกสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ มาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าหากว่ามีอะไรพิเศษพิเศษ ก็จบท้ายด้วยปิดภาพงูเขมือบไก่เฮือกสุดท้ายแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ